อันนี้ก็กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง อือหือ อะไรอ่ะอ๋อวันนี้ไม่ขอรบกวน อ้าวแล้วมาถามทำไม เออเลยยำ
เขาไม่ได้กวนเขาถาม
อ๋อเขาถามเฉยๆนะ
ใช่
อะไร อ๋อคือว่าอย่างนี้ อ่าผมไปเห็นพระเณรองค์หนึ่ง ท่านรูปร่างลักษณะดีงามมากแต่กิริยาเป็นกระเทยไปทุกๆอย่าง ผมสงสัยว่า กิริยาในลักษณะแบบนี้การบรรพชาจะสมบูรณ์แบบหรือไม่และจะมีอานิสงส์ครบถ้วนหรือเปล่า
เลยจ้ะ
ผมไม่สบายใจเลยเกรงท่านจะมีโทษขอรับ อ้าว
ก็ไม่ขอตอบเหมือนกันไม่แน่ใจ
ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ไอ้รูปร่างร่างกายมันกับเรื่องการบวช
ใช่ใช่ใช่อยู่จิตใจเขา
อ๋ออยู่ที่จิตอืม
ผู้หญิงก็เป็นพระอรหันต์ได้ เยอะแยะไป
อ๋อ อย่างนี้พวกกระทงกระเทยถ้าหากว่าแกดีๆก็มีสิทธิ์ไปได้นะ
มีไปได้ถ้าไม่ห้ามนี่
โอ้โหนี่ต่อไปเนี่ยคือคือพวกกระเทยเนี่ยมีหลายคนเดี๋ยวไม่ใช่ผมพวกกระเทยนะเผอิญก็ผ่านมาที่บ้านแน่ บางคนก็มาแอบมาซื้อยกทรงนะเขาถามว่าผมเป็นกระเทยเนี่ยฝึกมโนมยิทธิได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรบอกเขาได้
โอมโนกับกระเทยนี่ไม่ไม่ห้ามอะไรกันเลยนะ
ว่าโนโนถ้าอย่างผู้หญิงก็โนผู้ชายก็โน
อ๋อ ครับดีจริงๆศาสนาพุทธใช้ได้ทุกอย่าง
ธรรมะนะอย่าลืมที่อยู่ที่ใจเขานะ
ครับครับครับ
ไอ้ที่เป็นกระเทยเพราะว่าเจ้าชู้มันไม่ใช่ก่อน
หมายความว่าผู้ชายเคยเจ้าชู้มาก่อนแล้ว
อย่างยกทรงเนี่ย
แอะผมนะครับเป็นคนสงบเสงี่ยมนะครับ
ใช่ ลาเมียเผลอ
ครับ <laughs> โอ้กระเทยนี่มาจากการเป็นเจ้าชู้ในอดีตชาตินะ
ใช่ตกนรกแล้วเป็นเปรต จากเปรตไปสุรกายจากสุรกายก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน
โอ้โห
จากสัตว์เดรัจฉานก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ถูกทำลายเพศถูกตอน
อ๋ออยู่ก็ตอนตอน
ต่อมาก็มาเป็นคนเป็นบัณฑิตก่อน
ครับ
แล้วก็มาเป็นกระเทยที่จะมาเป็นคนธรรมดา
โอ้โห โอ้โหกว่าจะสมบูรณ์แบบได้ก็ผ่านมาหลายด่านนะครับ
ด่านด่านเยอะ
โอ้อย่างนี้แสดงว่าขุนแผนก็ป่านนี้ก็ลำบากตายโอ้โห
โอ้ยคุณแผนไม่เป็นเจ้าชู้
เอ้า ทำไม
คุณแผนเป็นคนมีเมตตา
อ๋อโอ้เมตตากับเจ้าชู้นี่เป็นคนละอันเหรอครับ
ไม่เหมือนกันบางรายเข้ามาบ้านก่อน
อ๋อ
ก็เมตตาเขาสามาแล้ว
อ๋อ โอ้อย่างนี้ไม่เรียกว่าเจ้าชู้นะ
บางบางรายก็ไม่มาเราก็ไปชวนเข้ามาเขาสามา
<laughs>
ก็หมดเรื่องหมดราวไป
ครับครับก็เป็นอะไรขุนแผนปลอดภัยไม่ใช่เจ้าชู้นะผมกลัวจะไป
ไอ้คำว่าจะมีโทษหรือไม่มี